วี เอส สองร้อย
นี่ครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวคนเมื่อกี้อยู่ไหนมานี่มานี่ มานี่มาบนกล่องไม้นะฮะ คนไหนบนมานี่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  นะฮะมานี่ นี่นะฮะ คุณน้องคนนี้นะครับผมนะชื่อนะฮะ Z Z I Z Z A นะครับผมนะเป็นคนบริจาคไอ้ วี เอส การแหลกมาให้ผมนะครับผมยอมรับใจจริงๆนะฮะขอบคุณมากๆนะครับผมนะผมผมให้นี่แล้วกันนะฮะ
ผมต้องการ สองตู้ขอสอง ผมต้องการสองตู้พวก
นะฮะขอบคุณมากๆนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะผมถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดยอดมากจริงๆนะฮะขอบคุณมากๆครับผมนะโอ้โหสุดยอดจริงๆสุดยอดใจครับผมนะ เอานะฮะ ติดตามรับชมได้นะครับผมนะทาง YouTube Channel นะครับผมนะที่ช่อง GOW-Infestation-th นะครับนะ ติดตามรับชมกันได้นะผมเขียนโน้ตไว้บนกล่องแล้วนะฮะ อ๋อสุดยอดใจจริงๆนะครับผมนะ
เดี๋ยวพี่ยาว
ครับผมว่าไงครับผมฮัลโหล ครับผมว่าไงครับผม เอส วี ดี หนึ่งกระบอกนะฮะอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะ นะขอบคุณมากๆจริงๆนะฮะ เอ่อรับเอ่อเอ้า ดี เอ็กซ์ ผมหมดแล้วนี่หว่านะฮะอุ้ยขอบคุณมากๆนะครับผมนะ นะฮะท่านนี้ว่าไงครับผม
ตู้ไหน พี เอส ตู้ไหน
เอานะฮะคนไหนเอ่ยฮัลโหล
พี เอส
อ้าว
พี เอส พี เอส นะ พี เอส
คนไหนเอ่ย
พี เอส
เออท่านนี้ว่าไงเอ่ยฮัลโหลฮะ
ไอพี่มีตู้ปัญหาพี่พี่เพื่อนกีฬามาพี่
ฮะ เดี๋ยวนะคนสงสัยคนละคนนะคนไหนคนไหนเอาอะไรนะฮะคนนี้นะคน น้องซัดๆเอาอะไรนะครับผมฮัลโหล อันนี้น้องซัดๆรับตี้พี่ด้วยรับตี้พี่ด้วยนะ
ไม่
น้องน้องรับตี้พี่ด้วยนะครับผมนะรับตี้พี่ด้วยนะ อ่ารับตี้แล้วว่าไงนะครับผมเมื่อกี้ว่าว่าไงนะฮะ
ที่ผมไปเบอร์แปด
ว่าไงครับผม ว่าไงเอ่ยเมื่อกี้เห็นบอกว่าอ๋อเทรดเหรอ ว่าไงครับผม เฮ้ย เกาะเลิฟแบทนะครับหัวลักเออหัวเลิฟแบทแล้วก็ เออกระเป๋าอิเล็กตรอนนะครับผมนะถ้าได้ชิ้นนี้ผมจะใส่ให้ดูเลยนะฮะ เอานะฮะเตรียมตัวดูนะครับผมนะ
ก็สามเก้า
ตู้หาแลกดีครับ วี เอส หาแลกสองร้อยสี่สิบเอ็กตู้หาแลกสี่สิบเอ็ก
นี่นะฮะ ตามนี้เลยครับผมนะ ขอบคุณมากๆนะครับคุณน้องนะครับครับผมนะ ครับผมว่าไงครับผมฮันนี่หนึ่งกระบอก เอฟ เอ็น สกาหนึ่งกระบอกแล้วก็กระเป๋ามังกี้หนึ่งอันนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะฮะ นะขอบคุณจริงๆเลยนะครับผมนะ อ๋อเข้าแคนเหรอผมผมไม่ใช่หัวแคนนะครับโทษทีอ่ะหัวแคนผมไม่ได้ออนมาสองเดือนแล้วเนี่ย ต้องถอดถอดหมวกไว้อะไรกันเลยตอนนี้นะฮะ โทษจริงๆนะฮะ
หาแลก วี เอส
นะพี่จะจำน้องไว้เลยนะครับสำหรับ วี เอส การแหลกตัวนี้นะฮะสุดยอดจริงๆนะครับผมนะ
เซตเขียวหา ดี เอส นะ เขียวหาแลก วี เอส แล้วตู้ วี เอส ครับตู้กับตู้กับ วี เอส หาแลก ดี เอส เอาอะไรเอาอะไร เอาอะไรเนี่ยเซ็ตมาดิ จะเอาอะไรกันแน่วะ
ครับผมนะน้องคนเดิมนะว่าไงครับผมให้ซิกให้ฟาร์มาร์ทโลเทพทูนะฮะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับขอบคุณน้องท่านนี้มากๆเลยนะครับผมนะ
ตู้หาแลกสี่สิบ
ตอนนี้ โอเคขอบคุณครับผมนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ตู้หาแลกสี่สิบเอ็ก
ครับผมว่าไงครับผม เอ่อเอ่อกำแพงลวดนะฮะโอเคขอบคุณมากๆนะครับ
สิบเอ็ก
กำแพงลวดสองอันนะฮะขอบคุณมากเลยครับผม
ตู้สี่สิบเอ็กนะครับตู้สี่สิบเอ็ก
ตอนนี้ว่าไงครับผม เอ้ย เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด กับ เอส วี ดี เดี๋ยวนะผมรับบริจาคนะฮะฮัลโหล ฮัลโหลนะผมรับบริจาคครับผม
สี่สิบเอ็ก
ฮัลโหลฮะผมรับบริจาคนะ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เลยเหรอไม่ใช่มั้งนะสงสัยเข้าใจผิดนะฮะ นะ
ตู้หาแลกหน้าครับตู้หาแลกดีเอ็กหน้าครับ วี เอส สองร้อยสี่สิบ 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 วี เอส ครับ วี เอส สองร้อยสี่สิบ วี เอส มี วี เอส สองร้อยสี่สิบ วี เอส อยู่นะครับ ก็ตู้หาแลกสี่สิบ ตู้กับ วี เอส หาแลก
ตู้หาแรกครับ ตู้หาแรก นี่ปืนฉีดน้ำหาแลกตู้ครับ น้ำมาแลกต่อตู้
ครับผมว่าไงครับผมนะท่านนี้ว่าไงเอ่ย ฮัลโหลนะฮะเฮ้ย เอ้ย
ใครมี ดี เอ็กซ์ ใครมี ดี
เอ้ยผมรับบริจาคนะครับผมนะ
ใคร
ซี แม็ก เจ็ดสิบสองอันกับ ดี เอ็กซ์ เก้าอันนะฮะแล้วก็ไม้เลิฟมัมนะเฮ้ยใจเย็นนะครับผมผมรับบริจาคนะ ฮัลโหล ฮัลโหลครับผม เฮ้ย โอ้ยนะฮะตกใจนะครับผมนะ รับบริจาคของอะไรทุกประเภทนะครับผมนะคนน้องว่าท่านนี้มากลับมาอีกแล้วนะครับผมว่าไงครับผม
ตู้หาได้ ดี เอ็กซ์
ครับผมนะ ฮันนี่หนึ่งกระบอกโลชิบิแล้วโลลิเก้แล้วก็ เอ็ม สี่ นะครับผมนะขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับผมติดตามรับชมทาง YouTube Channel นะฮะช่อง GOW Infestation-th นะครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ยสมิธสวัสดีครับผม โอ้ยมาอย่างเทพเลยนะฮะเฮ้ยสมิธนี่นี่นี่เห็นเห็นที่ถือเปล่า
หาแรก
เนี่ย น้องคนนี้โดเนทมาให้ผมครับผม
วี เอส หาได้ ดี
สุดยอดเลยเนี่ยคนนี้แหละเนี่ยเนี่ย
ได้ ดี เอ็กซ์ ห้าพัน
สุดยอดนะฮะใจนะเอ้ย ไอ้สมิธนี่พี่ทำ YouTube Channel เนี่ยลองลองดูบนกล่องที่พี่ยืนเนี่ย ไปกดไลค์กดเนี่ยบนกล่องเนี่ยลองมันจะมีโน้ตอยู่เนี่ยลองดู เนี่ยลองลองเข้าไปดูนะฮะ
ได้ ดี เอ็กซ์ ห้า
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมนะ
กด วี เอส หาได้ ดี เอ็กซ์ ห้าพันกด วี เอส หาได้ ดี เอ็กซ์ กด วี เอส หาได้ ดี เอ็กซ์
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะสมิธนะ นะฮะ ยังคงดำเนินกันต่อไปนะครับผมนะ ฮะ ใช่ใช่พิมพ์เข้าไปเลยครับผมวันจันทร์มาครับผมนะวันเอ๊ะวันจันทร์ไม่อยู่ครับผม วันจันทร์ไม่อยู่นะไมทีวันอังคารครับ ครับ มันพิมพ์พิมพ์เข้าไปเลยสมิธ พิมพ์ค้นหาตรงช่อง YouTube เลยขึ้นเลยอ่ะ พี่ทำพี่ทำรีวิวปืนในสกาบวกหนึ่งไปเลยแรงดีว่ะ
ผมกด
อ่าขอบคุณมากๆนะครับคุณน้องนะครับผมนะสุดยอดจริงๆนะฮะ นี่นะ ดังนะครับผมนะน้องบอกตามตรงดังแน่นะครับงานนี้นะ
อะไรก็ได้ครับ อะไรก็ได้ครับ ขออะไรก็ได้ครับ
สมิธขาดแคลนอะไรเปล่าสมิธ โอ้ยกระเป๋าเท่อะ
เฮ้ยกระเป๋า
ตู้กรอบ
เท่อะกระเป๋า
ตู้
อ๋อเหรอโอ้ยขอบคุณนะครับผม
วี เอส
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง อ่าฮะรับบริจาคของแรทุกประเภทนะครับผมนะยืนอยู่บนกล่องไม้นะฮะ ใครมีของแรอะไรไม่ได้ใช้นะครับผมนะท่านนี้ว่าไงครับผม ครับผมว่าไงครับผม โล่แซดมาแล้วนะฮะเก้าอันครับผมโล่เพื่อนเอ่อกี่อันแล้วสิบสิบยี่สิบอันนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะ
เอฟ
ขอบคุณมากๆนะครับนะฮะขอบคุณมากๆนะฮะ นะวันนี้ผมจะถือตัวนี้เลยนะฮะ วี เอส Galax ทั้งวันเลยเลยครับผมนะ สุดยอดจริงๆนะ อันนี้ว่าไงครับผม ว่าไงครับผม เอ้ยเอ้ยผมรับบริจาคนะฮะ เอส พี หก กับตู้เคียววิวนี่อะไรเอ่ยฮัลโหล ผมมีแต่แบบนี้ให้ครับผม นะฮะเออเข้าใจผิด